บ
ยูโดครับผม
ฟลุกครับ
เป็นยังไงบ้างคะ เหมือนแบบไม่ค่อยได้เจอกัน
ใช่ช่วงหลังๆมาก็อาจจะไม่ค่อยได้เจอหายหายหน้าหายตาไปนิดนึงอะไรอย่างงี้ใช่
อืม เนอะเนอะใช่ไม่ค่อยได้ออกงานงานสังคมแบบนี้เท่าไหร่
ใช่ ตอนนี้ถือว่าเริ่มกลับมาแล้วครับเพราะว่า
<laughs> ใช่ใช่ใช่เพราะปีหน้าเราจะมี
ซีรีส์ครั่บ
ใช ครับผม
อ่ะก่อนที่จะไปซีรีส์ถึงจะไม่ได้แบบว่าออกมาเจอพี่ๆแต่ว่าเราก็เห็นว่าพวกคุณก็มีงานกันตลอดเวลา
อ๋อใช่
ครับ
ทั้งไปญี่ปุ่นด้วย
ใช่
ใช่ส่วนมากที่งานที่จะเป็นจะเป็นงานที่ไปญี่ปุ่นมากกว่าไม่ค่อยที่ไทยจะไม่ค่อยได้ไปไหน
ใช่ใช่ ใช
ช่วงนี้ก็เลยพูดภาษาญี่ปุ่นกันคล่องเลย
่ ก็คนนิจิวะอาจจะมาสัปเดเฮ
อาจจะได้แค่นี้
<laughs> ครับผม
แต่
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือกลับมาโฟกัสที่จะเตรียมมีซีรีส์แล้ว
จริงๆจริงๆก็เดี๋ยวเราก็จะมีไปญี่ปุ่นวันที่สิบเก้านี้แหละครับ
ญี่ปุ่นอีก
ครับ
ไป
สิบเก้านี้ก็
ก็คือมะรืน
สิบเก้าธันวา
มา
มะรืน
วันมะรืนนี้ครับใช่ใช่ไปไปงาน
นี้อันนี้ไปทำอะไรคะ
Winter Thai Festival ครับของที่ที่ญี่ปุ่นที่โตเกียวครับผมก็เป็น
อ่า
co กับกระทรวง พาณิชย์ครับกระทรวงพาณิชย์ <laughs> ใช่
อ่า ดูโพยดูโพยนิดนึง
ครับ
ใช่ใช่ครับผม
ก็เรียกว่าเราโอ้โหนี่ปีนี้ไปญี่ปุ่นมาเป็นหลายสิบครั้ง
ปีโอ้ยไม่ถึงครับประมาณสี่ห้าห้าครั้งเยอะแต่เยอะครับแต่เยอะ
อ่าถือว่าถือว่าเยอะนะสำหรับเราก็ถือว่าเยอะเหมือนกัน
ใช้ชีวิตอยู่นั้นนาน
ใช่ครับ
ครับ
บ่อยบ่อย
ครับ
ใช่
อ่ะปีหน้ามีซีรีส์ก็คือ
ก็คือเรื่อง
Make a Wish Season สองครับผมแล้วก็
เรื่องอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องทำนองในทาราครับ
ไม่แต่มันต้องไอ้นี่ก่อนนะเรา
ครับผมใช่
ไม่ก็คือเรากลับมาก็คือเล่นด้วยกัน
เล่นด้วยกันครับเล่นด้วยกันทำนองนาคาราก็ก็เล่นด้วยกันเหมือนกันครับ
ใช่ เล่นด้วยกันครับแต่ก็จะสลับบทบาทเพราะว่าใน
อุ้ย
ในเรื่องเมกวินเขาเป็นหมอ
<laughs> เลิศไหม
สลับบทบาทคือ
ใช่ไหมฮะ ใช่แต่ว่า
ใช่ไปถึงว่า
สลับ
ในทำนอง
ฉันไปอยู่ฝั่งนี้ไง
อ๋อ อ๋อ
ดีไม่ได้
สลับบทบาทแต่เราไม่ได้สลับโพเปล่า
<laughs> สลับโพ อ๋อ
เออตกใจนะ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่แน่
ใช
เอออ่ะพี่
่
ไม่แน่
ยูอย่าอย่างนี้สิ
ไม่แน่ไม่แน่ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะยังไงบ้างคะเอาเอาเรื่องเอา
ครับ
เอา Make a Wish
เรื่อง
เมกวิทก่อน
ก่อนก็คือ ซีซั่นสองเนี่ยก็อาจากจากท้ายซีซั่นหนึ่งเนาะก็คือเขาเนี่ยมาเป็นอยู่ในร่างของ
มนุษย์ครับ
มนุษย์และ ก็คือในเรื่องซีซั่นหนึ่งจะมีความแบบแฟนตาซี
เยอะ
เยอะอยู่แต่ว่าซีซั่นสองเราจะพอเป็นมนุษย์เนี่ยแฟนตาซีจะน้อยลง suspense จะมากขึ้นจะมีความแบบความมีความเป็นมนุษย์มากขึ้นแล้วผมก็จะเป็นแบบเป็นหมอที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเฉพาะทางมากขึ้นก็จะมีภารกิจที่มันเกี่ยวกับที่ผมเรียนนี่แหละที่เป็นภารกิจแบบเกี่ยวกับเฉพาะทางของผมนี่แหละ
อืม
อุ้ยมันก็มีความแบบเริ่มหวานกันชัดมากขึ้นหรือเปล่า
ก็มีก็มีมีหวานด้วยแล้วก็มีความอะไรหลาย ๆ อย่างมากขึ้นด้วยแต่ก็ยังมีความ
อ่า
comedy อยู่นะยังมีความ
ครับ
comedy คล้าย ๆ ของซีซั่นหนึ่งอยู่ครับผมใช่แล้วก็เอ่อมีความลึกลับซับซ้อนว่าทำไม
ครับ
ถึงต้องกลับมาเป็นต้องกลับมาเป็นเห็นอยากเห็นผีอีกอะไรอย่างเงี้ยจะมีภารกิจให้ทำ
อ่าเพราะเพราะอะไรนะเพราะอะไร
ยังไม่รู้เหมือนกันครับยังไม่ได้อ่านบทเลย
อ่ะแล้วจริงๆตอนนี้ process อยู่ตรงไหน
พูดเซอยู่ตอนตอนเขียนบทครับเขียนบทอยู่ครับเพราะว่าด้วยด้วยความที่อ๋อคุณหมอแซมเนาะเขาก็ต้องต้องเหมือนว่าเขียน
หมอแซมว่างานยุ่งมาก
หลายเรื่อง
งานยุ่งด้วยแล้วก็ต้องต้องคือนิยายทั้ง Make a Wish Season สองแล้วก็ทำนองคาราเนี่ยเป็นนิยายใหม่หมด
อืม
ซึ่งก็จะ
ของหมอแซมทั้งคู่
อะไรนะฮะ
ของหมอแซมทั้งสอง
ของหมอแซมทั้งสองเรื่องครับซึ่งก็ด้วยความที่พอมันเป็นใหม่มากๆเนี่ยเราก็ยังจะเขาก็ยังอาจจะไม่ได้มีเนื้อเรื่องที่ที่มันเขาเรียกนะ
ใช่ครับทั้งสองเรื่องเลย
พร้อมที่จะมาเขียน
เป็นบทอ่าครับผม
เป็นบท อะไรเงี้ยคือต้องเหมือนต้องเขียนใหม่หมดเลยอะไรเงี้ยครับ
อ่
ครับ
อืม
า
ต้องใช้เวลานิดนึง
อืมครับ
แต่ว่าแต่อะไรมาก่อนไห
Make a Wish ครับ
อ่าเมกะวิสเมกะวิสก่อนครับใช่
Make a Wish มาก่อน ก็เรียกว่าตอนนี้ก็คือเราก็เตรียมรอ
ใช่
ใช่
เอ๊
<laughs> พร้อมแล้วพร้อมแล้วใช่
<laughs> ใช่เตรียมรอออกกองครับ
เป็นเป็นยังไงบ้างพอหลังจากที่แบบ Make a Wish ไปแล้วคือเราก็คือมีแบบกิจกรรมหรือว่าไปไหนมาไหนด้วยกันตลอดเลยถ้าเกิดว่า
ครับ อืม
ใช่ครับ
มีซีรีส์เรื่องใหม่แสดงว่าคุ้นเคยแล้วสบาย
ก็
มันจะเป็นความเคยชินหรือเปล่าที่แบบว่าเราแบบว่าคือคือในในซีรีส์เนี่ยมันต้องมีความแบบมีความเขินมีความหวานมีความอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
อืม อ่า
อันนี้ก็อาจจะต้องไปจูนกันก่อนไปเหมือนไปไป
ครับ
นี่ยังต้องจูนกันอยู่อีกเหรอ
ไป
ก็อาจจะนิดนึงใน
คุณสองคน
part ของการทำงาน <laughs> เพราะในชีวิตจริงมันสนิทกัน
เออ
สนิทกันเออสนิทกันเกินอะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความแบบเขาเรียกนะอาจจะแบบเอ้ยไม่เขินกันแล้วหรือเปล่าเขินไหมครับเขินไหมเขินไหมเขิน
เกินอ่า ใช่ ใช่ มันอาจจะหลุดความเป็นแบบฮะ
เออเออ
ไหมเขินไหม
ก็ถ้าก็ถ้าให้เล่นก็เขินอยู่
เอ
ก็ยังเขินอยู่
อเออ
เออก็ยังเขินอยู่อะไรอย่างงี้
ก็เราขี้เขินน่ะ
เออเราเป็นคนขี้เขินนะเนาะ
เออพี่ขี้เขิน
เออต้องทำ
เออ
อืม
ยังไงดีพี่ยู
เราทำยังไง
ฮะเดี๋ยวค่อยไปเวิร์กช็อปอีกทีแล้วกัน
เออ
เออ
ครับ
<laughs> ตรงนี้ตรงนี้เยอะไปหน่อยก็เยอะไปหน่อย
เออ
เรื่องเรื่องที่สองนี่จะเป็นเกี่ยวกับอะไรยังไงบ้าง
ครับ
นี่คนนี้เลย
ทำนองในทาราก็จะเป็นแนวแบบดราม่าครับเป็นคนละแนวกับ
อ่า
Make a Wish เลยเรื่องนี้เนี่ยฟุกก็จะรับบทเป็นหมอศัลยแพทย์
นี
เอ้
่
ย
ก็จะเห็นฟุกในบทบาทที่โตขึ้นเพราะว่านี่ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่น่ากังวลเพราะว่า
ผ่าตัด
เออ
ด้วยความที่ลุคเราอาจจะยังไม่มี
เดินยังสะดุดเลย
กังวลเลยเหรอ
ความ
ไม่เราอะเดินยัง
ไม่
ฮะ
สะดุดเลยเราจะไป
เลยสรุปเลยจะไปถือมีดเดินแล้วก็สนุดเตียงคนไข้เหรอ
<laughs> จับกับมีด <laughs> ก็คือลืมมีดไว้ในในใน
เอาใหม่เริ่มเริ่ม
ในคนไข้
ไม่ได้ต้องเป็นคนเนียบด้วยเพราะ
อ่า
character นั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะแบบค่อนข้างเนียบอะไรอย่างงี้ใช่
หรอหูยากเลยเนี่ย
เคร่งเครียดเคร่งขรึมอะไรเงี้ยหลงตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่หลายๆคนอาจจะรอฟุกเล่นดราม่าอยู่ด้วย
ใช่แล้วพวกเราตัวเองเล่นดราม่าเหมือนกัน <laughs> เพราะเรารู้สึกว่าดราม่ามันคือทางของเราอะไรอย่างงี้
เออเดี๋ยวดราม่า
comedy ก็ก็สนุกนะแต่ว่าเรารู้สึกว่าดราม่ามันก็เป็นอะไรที่เราแบบชื่นชอบมากกว่า
แบก แบกพี่ด้วยนะดราม่า
เออ
แล้วของพี่ยูเล่นเป็นอะไร
<laughs> เป็นเอ่อเป็นโปรดิวเซอร์เพลงครับ
โปรดิวเซอร์
โอ
ครับ
ใช่
้มันก็แบบต่างกันไป
ใช่
อ่
เลย
ใช่เพราะว่าด้วยด้วยเรื่องเนี้ยมีทั้งแบบที่เป็นคุณหมอใช่ไหมครับแล้วก็มีมีเขาเรียกเป็น
า ครับ
มีเพลงลูกกรุงด้วยเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยซึ่งมันก็จะมีความมีกลิ่นของของมีกลิ่นใช้คำว่ามีกลิ่นของแบบเป็น
อ่าใช่
music นิดๆในในซีรีส์อาจจะไม่ถึงกับขั้น musical
อ่าครับ
มีกลิ่นอายแล้วกัน
ครับ
ครับซึ่งก็จะเป็นน้องอุ๊ยเป็นน้องฟลุกที่จะรับบทหนักในการแบบว่าร้องเพลงลูกกรุงด้วยเป็นคุณหมอด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
ประมาณนั้น ใช่
ลูกกรุงด้วยนะ
ใช
ยังไม่เคยลองต้องอาจจะต้องไปเรียนเพิ่มอะครับตรงนี้เพราะว่าลูกกรุงเราไม่เคยลองแล้วก็อาจจะไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ด้วยอะไรเงี้ย
่
อ่าแล้วแล้วเราพอจะนึกถึงได้ไหมว่าเพลงลูกกรุงที่เรารู้จักมันคือเพลง
อืม
เกิดไม่ทันจริงๆเลยฮะเนี่ย
อะไรบ้าง
<laughs> อาจจะต้องหา
พี่โย พี่โยตีหน่อย
<laughs> เคยได้ยินมาบ้างเคยได้ยินเคยได้ยินมาบ้างครับแต่ก็ต้องอาจจะต้องไปศึกษาเพิ่มเติมในเรื่องของวิธีการร้องหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ
รุ่นเดียวกับพี่แหละพี่ก็ไม่ค่อยได้ยิน
อืม
ไม่จริงครับ
โอ้ยตอบแรงตอบจริงใจมาก จริงใจมากเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้ผมต้องหันไปดูก่อนว่าใครสามารถให้คำปรึกษาได้
อ่า
เออ
โอ้ยแรงนะ
ไม่มีพี่ๆเขาวัยรุ่นกันหมด
ไปรู้กันหมดไม่น่าจะเกิดไม่ทันกันทุกคนอะไรอย่างเงี้ย
นู่นนู่นนู่นโปรดิวไม่ถามผู้จัดของเราได้ครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ
ผู้จัดของเรา
โอเคครับ
อ่าก็แสดงว่าเดี๋ยวคุณก็ต้องทั้งแบบเรียนรู้เรื่องของหมอด้วยแล้ว
ใช่ในเรื่องของ
ใช่
ก็ร้องเพลงด้วย
การแพทย์ด้วยแล้วก็เรื่องร้องเพลงด้วย
แล้วซึ่งหมอเนี่ยก็จะยากกว่าของผมด้วยเพราะน้องจะศัลยแพทย์จะมีความต้องแบบผ่าตัดต้องมีการเย็บแผลอะไรเงี้ยซึ่งน้องก็ต้องอาจจะต้อง
ผ่าตัด ครับ ไปเรียน
ไปเรียนแบบเยอะกว่าผมเยอะ
แต่ฝั่งนู้นเขาทำกันบ้านนะเขาจดโน้ตเก่ แล้วฟุกอะ
อืมลอกกันบ้านเก่ง
อืมครับ
รอกันบ้าน ก็เรียกว่าเดี๋ยวปีหน้าใครที่รออยู่ดูฟุกอยู่ก็ปีหน้าจะ
ครับใช่ใช่
ใช่ใช่
ได้
ใช่ใช่แล้วก็อาจจะมีผลงานอื่นๆอีกที่ก็ต้อง
ก็ได้เห็น อุ๊ย เหรอ
อะไรอะไรคะ
ฝากติดตามอันนี้หลายๆอย่างที่มันฝากติดตามของปี
เหรอ อ๋
พูดได้อะไรที่
หน้าอะไรเงี้ย
อโอเคไม่ไม่ก็มีไปแบบมีไปทำงานต่างประเทศมีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่ง
เอออะไรอย่างงี้
ซึ่งซึ่งก็ฝากด้วยแล้วกันครับอืมใช่มีมีมีไปแบบที่ไม่ใช่แบบเฉพาะญี่ปุ่นแล้วมีไปประเทศอื่นบ้างใช่ครับผมแล้วแล้วก็อาจจะมีโปรเจกต์อื่นๆด้วยกันก็ฝากติดตามด้วยครับ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ เออ ใช่ใช่ใช่
แต่ช่วงนี้ก็คือยังเห็นฟุกแบบว่า TikTok กับปีเตอร์แพนบ่อย
อืม
อ่าใช่ครับ
เออเป็นไงคะตอนนี้ติดใจ
TikTok ล่ะฮะก็คือจริงๆนะฟุกเวลาไปข้างนอกกับใครไม่ว่าจะเป็นกับพี่ยูหรือว่าไปกับน้องปีเตอร์แพนอะไรเงี้ยเขาจะชวนกันใน TikTok เพราะว่าฟุกก็เป็นคนที่ไม่ได้เป็นสาย active เท่าไหร่แล้วเราเป็นคนไม่ค่อยไม่ค่อยถนัดเต้นอะไรเงี้ยก็จะมีพี่ๆน้องๆช่วยในการที่แบบหาคอนเทนต์มาเล่นกับเราอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นมากกว่า
เหรอ เหรอ อ่าอ่า
อ่าก็เดี๋ยวเรารอดูรอดู
เออ
ครับ
ได้จะพยายามอัปเดตบ่อยๆครับ
ชวน อ่ะงั้นเดี๋ยวฝากไงค่ะฝากให้แฟนๆติดตามเนอะปีหน้าเราสองคน
ครับ ก็ฝากติดตามผลงานของเราทั้งสองคนนะครับไม่ว่าจะเป็นซีรีส์เรื่อง Make a Wish ภารกิจในเทวดาหรือว่าทำนองในทาราแล้วก็ผลงานอื่นๆด้วยนะครับ
ครับผมฝากด้วยครับผม <laughs>
เดี๋ยวฟุกเดี๋ยวฟุกจะปิดจะปิดสัมภาษณ์ด้วยการร้องเพลงให้คุณหนึ่ง
ใช
เอ้ยเออ่
ใช่
มีเพลงอะไรบ้างนะครับพี่จอย
เกลียด ได้ไหมไปไหม นี่ไงนี่ไง ไว้ไม่ไปเลย รบกวนกล้องนี้หน่อยนะคะ
ฟังฟังฟังไหนก่อนดีฮะ